นะครับ ได้กินนะครับ มาครับ ต้มแล้วตัดกกไว้นะครับ โอ้ สุดยอด เสียดายนะ คนน้อยเนาะ อย่างก้อยกินยังใส่ท่าเขา
ใส่เลย
เออ สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ กลับมาที่สวนไอ้สีน้ำเงินนะครับ เน้อ พอดีวันแลงนี่เขาว่างกันนะครับ ไปใส่กับฟันก็คงบ่สะดวกเตื้อช่วงนี้นะครับ มา กลับมาแลงมานะครับ มาเยียะกับเมนูกันกินกันดีกว่านะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเมนูต้มยำหนูพุกนะครับ อย่าฟั่งตกใจเลยนะครับเนอะ <laughs> กินไปได้จะได้ต้มยำหนูพุกนะครับ มันต้องมีวิธีการทำนะครับ มาดูนะครับ หนูนี่ก็ซื้อมาจากลุงศรีนะครับ นี่เป็นหนูพุก เขาต้องเอามาย่างนะครับ ย่างให้มันแห้งก่อนนะครับ ลักษณะนี้ สามตัววันนี้นะครับ
สามคน
สามคน เส้นอุ่ยไปปุ้นละ ว่าเดือดถึงมัน มันกินเหล้าแมงวัน แต่อยากงอนนะครับ เข้าบ้านปุ้นละ แต่มันแน่นะครับ เดี๋ยวอาจจะมาอยู่ บรรยากาศยามแลงนะครับ ก็เช่นเก่านะครับ เหมือนเดิมนะครับ ห้างตี้ห้างไอ้สินนี่นะครับ ตอนนี้ไก่กำลังจะขึ้นกอนนะครับ ขึ้นคอนนอนกันละนะครับ ตอนนี้สินกำลังเข้าไก่นะครับ เกี่ยเข้าไก่อยู่นะครับ ขั้นตอนและวิธีการนะครับ ทำนี่นะครับ ก็คล้ายยำไก่ ยำกบ ยำป๋าแห้งนะครับเนาะ ก่อนเอาเครื่องใส่เนาะ นะครับ ถูกว่าเขากินยำไก่ไปละนะครับ มีช่อง FC นะครับ เครื่องที่จะต้มก่อนนี่นะครับ มีอย่างพ่องก่อนนะ
ใบเตย
ครับ
ฮากผักชี
ครับ
ข่า ตะไคร้ ขมิ้น เนี่ย ใบมะกรูดลงไป
ครับ ปิดฝารอน้ำเดือดนะครับ เดี๋ยวอันหนูเขาคงจะแห้งนะครับ เดี๋ยวมาต้มเหมือนกันนะครับ เน้อ ไม่ใช่ว่าเอามาอันต้มยำก่อนสดๆ นี่ไม่ใช่นะครับ วิธีการทำนะครับ นี่สีจะเงียบเหงาหน่อยช่วงนี้นะครับ ทีมงานเขาต่างคนก็บ่ค่อยว่างกันนะครับเนาะ ไอ้บุญเขานะครับ บุญพี่เขาก็รับเหมาก่อสร้างพ่องนะครับ อยู่ตามบ้านเฮานะครับเนาะ นะครับ แลงมาก็มาเอาบรรยากาศกันอย่างอี้ดีกว่านะครับ เย็นสบายดีนะครับ ดักหูเย็นใจ ฟังเสียงนกเสียงกานะครับ ฮ้อง ทีนี้ย่างแห้งแล้วนะครับให้น้ำมัน เก็บพักไว้ก่อนนะครับเนาะรอน้ำเดือดนะครับแล้วก็เอาลงไปนะครับ ใส่เป็นตัวก็ได้นะครับถ้าหม้อใหญ่นะครับถ้ามันใหญ่ลงไปกับกกกึ่งนะครับเมื่อทำมาต้มเรามาฉีกกันนะครับ สูตรที่ทำง่ายๆเลยนะครับ แต่มันจะหอมควันไฟหอมทันนะครับนี่นะ เหมาะขนาด FC แบบเอ๊ะก็กินได้แล้วก็ไอ้ครับยาฆ่าเชื้อเหี่ยวมีตัวก้อนย่าง
ย่าง
เนาะอยู่ในถังนะครับซื้อมา4 ตัว อุดหนุนลุงสีนะครับ เหมาะแล้วเอง ส่วนนี้จะมักนะครับโอ้โหมีเม็ดผักชี พริกไทยขาวพริกไทยดำนะครับ ใส่หลายๆไงสักกึ่งถุงกึ่งถุง ไม่หอมเนาะ ผงนัวเหียนะครับ ปลาเคียวเหียนะครับซอสปรุงรส มักยังปลาดุกมันนั่นน่ะ ลุงเล็กติดใจขนาด อยากจะได้นี่ดาบว่ะ <laughs> สูตรเด็ด แต่ไม่เคยห่วงสูตรนะครับ FC อันใดจะเอาไปทำนะครับ ก็ได้ ย่างตีนย่างหมูก็ได้นะครับนี่สูตรนี้นะครับ ย่างหมูต้องใส่ผงกะหรี่ไปด้วยนะครับมักให้มันเหลืองเนาะ ใส่หอมขาวไปด้วย นึกว่าจะงอนปิกไปละ ปิกมาอยู่ นะครับเดี๋ยวต้องสัมภาษณ์ สืบสวน ได้สืบสวนหาโรคนะ สืบสวนหาเหล้าเหล้าหายไปคน มาละ ไหนว่ามากิน กลางวัน
กินแล้ว
กินตอนไหน
กินเมื่อกี้
อย่าหลังรถไปไหนควน
ฮะ
หลังรถอะ
ไปหูผมไม่ได้กินยัง
สาบาน
ตาย
ฮะ
ตายอีหลี
ขวดใหญ่แค่ไหน
แม่น
เจ้าหาไอ้ก้อนยังหาใส่ซ่ารถเลยบ้านหมู่11มันอยู่
อ่านกะไม่ได้กินยัง
จำมาได้นะสมองอ่ะ สารภาพเอาไปเหรอ
เอาไป
เนี่ย ไปอู้ไปเลย เนี่ย ลูกน้องเลี้ยงมาปอหอปิกตัว ไอ้ปอไปเครื่องไฟหมูกิน ไปเนี่ยซ้ำก็นี่หาทำ มันบ่ดี เนี่ยผมจะสั่งสอนจะได้แล้วนะครับ สักพักมันหายไปสักช่วงนี้คงว่ากันนะครับจะกักตัวมันก่อน เพื่อมันกินเหล้าไม่วัน ถ้ามันทำก็เข้ากินกันนี่ผมว่า
กินเข้านี่
แล้วแต่ไม่กินก็ไผ่ก็แล้วแต่ให้ผมรับผิดชอบ
คืนก็นอนด้วยก่อนนะ
คือนอนไหนมานะ
เนี่ย
ไปดึงออกส่วนไหนบ่
อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวจะเหมือนไอ้อึกกูตึงวันแล้วนะ จะไปเยียะซ้ำ FC ทุกคนมันก็เป็นห่วง นี่นะครับ บ่ใจ้ว่าบ่บอกบ่สอนนะครับ บอกตลอดอะ อู้ตลอดอะนะครับ บ่ว่าในกล้องนอกกล้องนะครับ ก็ย้อนฮักน้องนะครับ เป็นห่วงมัน มันก็ยังบ่เจื้อนะครับ
คือไปนอนด้วยกันอยู่
แต่นอนด้วยกันแต่กะ
ไอ้นอนบ้านวะเนี่ย
เออ มา ขณะรอนะครับ เอาหนูตี้ย่างแล้วนะครับ มาต้มก่อนนะครับ บึดทำ
หม้อเฮามัน
สุกสักหน่อย
หม้อมันใหญ่ ใส่เป็นตั๋วไปเลย
เออ ได้ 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 บึดเฮาจะมาฉีกกันนะครับ สูตรต้มยำหนูพุกครับ แบบย่างแล้วมาต้มครับ อ้าว เด็ดแน่ นกหลงโป่งอะ มับ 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 เมนูนี้นะ บ่เคยทำสักเตื้อนะครับ ครั้งแรกนะครับ อ้าว ก็มา นะครับ ตำเครื่อง ย่างกันลำๆ นี่นะ ได้เรื่องละ อุ้ย อ่ะ มันหอยไปหน่อยครับ สูตรไผสูตรมันนะครับ มันหลายสูตร เกลือป่นนิดหน่อยเนาะ ซอสปรุงรสนะครับ
อ่ะ นี่
อ่ะ ผงปรุงรส
ฮะ
อ้าว นะครับ นี่ก็ชะโลมทานะครับ หมักย่างนะครับ รับรอง
ว่าดี
เออย่างอมเมาะนะครับ โอ้ย ไปไหน ไปบ้าน โอเค โชคดี SBSG ส่วนผักตี้ใส่นะครับ ก็มีต้นหอม มีผักหอมด่วนนะครับ ผักไผ่นะครับ ต้นหอมผักชีนะครับ ผักชีฝรั่งนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะใส่ในต้มด้วย ต้มยำนะครับ สูตรเหนือๆ นะครับ เนอะ นะครับ เดี๋ยวซอยรอเลย
ตำพริก
เออ ก่อนจะเตรียมน้ำพริกแล้วนะครับ น้ำพริกก็เหมือนเก่า เหมือนยำไก่นะครับ
แม่น
ดูเครื่องนะครับ นี่เป็นหัวแคนนะครับ นี่ยังหอมเลยนี่ ของทีมงานเขากินได้หมดปี๋นี่ <laughs> ลาบจิ๊น ซาจิ๊น แกงอ่อมนะครับ
ถูเอาเม็ดออก
อ๋อ เม็ดดำๆ ตำยากนะ อ๋อ นั่นสีดำๆ ข้างในตำยากนะครับ มันแข็ง
กระวานนะเนี่ย
เออ วานเขาเตาไฟก็ออกง่าย <coughs> นี่ยังไม่หมดแคนเนาะ หอมขาวนะครับ ข่า ปิ๊ ข่านี่ต้องใช้ข่าแก่หน่อยนะครับเนี่ยนะครับ มันจะได้กลิ่น มันจะได้หอมนะครับ เวลาเอาไปแกงไปต้ม
เดี๋ยวนะ
เกลือป่นเนาะ เกลือเม็ดก็ได้นะครับ เดี๋ยวตำเดียวเท่า <laughs> เจ้าของสวน เกี่ยวข้าวไก่มันแล้วตำเดียว ข้าวไก่ข้าวเป็ดนะครับ หมาแหมเนาะ เลี้ยงไว้ในสวนครับ ไว้เป็นกู้ เจอไอ้ซัก เจอไอ้ซักทองก็ไปข้าวหอมอีกอะ หมายลิ้นเจ้าของมันมัก
แม่น
กะปิใส่มาให้บดีนะครับ บดีใส่เต้าหัวหนูนะครับเนอะ กินบ่ได้ จริงนี่พริกลาบนี่นะครับ มันก็มีส่วนผสมด้วยนะครับเนาะ พวกเครื่องเทศอย่างนี้นะ ตอนนี้เขาใส่มันนัก แต่ว่าไก่ตัวกิโลปลายเขาใส่กระปุก วันนี้หนูสามตัวได้ใส่สักสองจ้อนนะครับ มันจะเผ็ดล้ำครับ นี่หม้อไฟเหมือนเดิมนะครับ เอานะครับ มาเรียบร้อยนะ เดี๋ยวตักหนูออกก่อนเนาะ หนูน่าจะได้แล้วนะครับ เขาต้มไว้เมินแล้ว
โอ้ หนูไหม้
ยัง หนูไหม้ เออ นั่นเตอะ สะดุ้งไปเด่น <laughs> เห็นเหรอ
ลืม
เออ
ลืม
เฮ้ย โอ้ หนังกรอบ เป็นหยัง เออ กำลังช่ำ เป็นหยังนะ ไฟมันแฮง
มานี่กัน
โอ้ ปัดตะปัดตะ ในน้ำต้มยำนี่เหมาะขนาดนะครับ ที่มันดำๆ นี่มันจะว่ามันไหม้นะครับ เพราะว่าอันเขาเอาย่างมาก่อนนะครับ ได้กินแล้วนะครับ แรกตกใจนึกว่าไหม้ ใส่แว่น <laughs> โถ่ครับ นี่แหละครับ
สุดยอด
ยอดจิ๊นแห้งนะครับ ก็มายำได้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ วันนี้ไอ้สินเป็นฝั่งไปธุระนะครับ เดี๋ยวคงจะเข้ามาอยู่เนาะ
แม่น
นะ ส่วนอันนี้นะครับ นี่นะ เขาต้องฉีกหรือสับก็ได้นะครับ
สับเอาเป็นชิ้นใหญ่ๆ เลย
โอเค โอเค เดี๋ยวเข้ามาเด้อ ครับ ครับ
ขนาดนี้เลย
เออ นี่นะครับ
โอ้โห
แมว
แมว แมว แมว
อย่างนี้แมวหมีกลัวหมา อ้าว นะครับ เนี่ย ตีนใหญ่ๆ นะครับ สุดยอดเมนูแล้วนะครับ
ฮ้อน นี่ อุ้ย
หนูเนี่ยกำลังดีตัวมันพอใหญ่แต่ใด
เหมาะ
วันนี้ผมมีโอกาสได้ไปกับลุงศรีนะ เพราะว่านะครับ มันเวลาเขาเข้าเวรแกก็ไป เวลาพักเวรก็จะไปตวย แกก็ซ้ำแป๋งกับฟันนะครับ ส่งให้
อันนี้ไงเลย
ลูกค้า เออนะ ตีนใหญ่นะ ผ่ากึ่งเลย เออนะ สุดยอดเมนูแล้วครับ อี้นะ กับน้ำพริกข่ากับลำนะครับเนอะ ต้มอี้นะนะครับ สักวันก่อน เอาสักเตื้อก่อน <laughs> ย่าง ลืมกำเดียวผมได้
ลืมกำเดียวผมได้ ไหม้เลย มันจะไหม้นะ มันแฮม <laughs> นี่ก็เดิน
เครื่องมันหนักเนาะ ดู
มันไหม้เครื่องทำได
เออ ถัง บัดลำกับคนป่วยละไอ้เฮ้ย
โอ้ย เขาตับ
FC หลายคนเนาะ วันนี้เมนูหนูล้วนๆ นะครับ แนะนำให้ FC ได้พอ เป็นขยาก เออ ต้องหักขาเราก่อน กินละ กินโชยละ เอาตอนฮ้อนๆ เนี่ย
โอ้โห หมาลืมไหล
เออ เดี๋ยวก่อน ใจเย็นไอ้
เดี๋ยวนะ
มันเลิก นึกว่ามันนั่งกินถ้วยว่ะ
ร้านมียาฆ่าเชื้อนะ โอ้เดา ฮอด
ว่าจงให้ตัวหลังมัน หรือน้ำลายแล้ว โอ๊ก
เอาละ อ่ะ ได้ครับ
เออ
ยอด
เนาะ มา ขอคำเถอะ น้ำลายเถอะ อึกอึกเนี่ย อยู่สองคน จิ้มกันสองคนเนี่ยเนาะ เออ มา จิ้มพอก่อน ก้อนครบขาเลยปะโต หรือน้ำลายตัวอึกอึก กินหนูปิ้งมันต้องเอามือฉีกเองมันถึงจะลำนะครับ หอมเครื่องฮะก่อน พริกไทยนี่ไปลืม เวลาย่างนะ กรอบนอกนุ่มใน เนื้อฉ่ำ เครื่องหมักถึง สุดยอดแล้วครับ ว่างๆ เด้อ FC วันหน้าวันจ๋าโควิดหายมาเนอะครับเนอะ เขาจะปาไปกินดีต้นเลยครับ กลางต้งกลางน้ำเลย ยอดก่อน ฝีมือบ่ธรรมดา ผักไผ่หอมด้วนนะครับ ต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่ง ซอยไว้รอเลยนะครับ เจ้าน้ำพริกข่าเดี๋ยวจะคือเนี่ยก่อนเนาะ
แม่น
เดี๋ยวเตือนหน้านะครับ ถ้าน้ำพริกข่าต้องเอาตัวใหญ่ๆ
เดี๋ยวไปเงี้ยปุ้น
ไหน
ตามน้ำพริกไปจูปุ้นเลย
เนาะ
โอ้โห
จัดไป มา ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผ่านการคั่วก่อนนะครับ คั่วมันพริก คั่วหนูจะให้มันหอม ธรรมดาก่อนจะคั่วพริกเนี่ย ตุ๊บกระเทียมคั่วเจียวไปให้หน่อยมันจะหอม นะครับ นี่อายุธกับเปิ้นเอาไปเยียะนะครับ FC ตังเจียงคำนะครับ อายุธไอเล่เขานะครับ นี่หอมไปแหมแบบนะครับ โอ้ แค่เครื่องนี่ต้องหอมละ หอมแล้วนะครับ หนูนะครับ ต้มแล้วตัดกกไว้นะครับ น้ำกับคนป่วยตั้งแต่ละสูตรนี่
ก็จะหอม ยอด
ทะลุจอเลยล่ะ เนาะ จะทางง่อมหูเลยอยู่สองคนนี่
สองคน
เนี่ย อุ๋ยไปปุ้นน่ะ SD SG ไว้น่ะครับ ต้องบอก FC ไว้ก่อนนะครับ บ่อยากจะให้มันกินกันกลางวันนะ หมูจะสั่งจะสอนไว้เด้อนะครับ ลึก
ว่าจะเกลียด
ว่าให้ก็งอนอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็มันแน่ หนูโคตรกองหลัวนะครับ นั่นเปิ้งกองหลัวจะไปเปิ้งไหนเนาะ เดี๋ยวก็มา <laughs> วันนี้มาผูกก็มานะครับ ตัดสูตรน้ำเข้มข้นนี่นะ ต้องใช้น้ำนักหน่อย ต้องใส่หม้อไฟ เอาละ ก่อนเครื่องมันต้องใส่กันแหละ
ป้าเต้าที่หอม
หอมกลิ่นใบเตยนะครับ อย่างนี้นะ ลอง FC ก็ลองเว็บเนี้ยพอนะครับ ทำพอนะครับ บ่ห่วงสูตรนะครับ ทีมงานนี่ ลองเดือดสักกำ เดี๋ยวปรุงรสนะครับ ปนครับ เป็นอย่างว่ามีน้ำปลาอยู่เนาะ ผงปรุงรส
ใส่หมอก ได้กินแล้ว
<laughs> ฝีมืออยู่แล้วล่ะ อ้าว ผงนัวครับ
อันนี้กะมันขาดได้ หนูเนี่ย หนูหม้อไฟ
เออ โอ้โห หนูยำ ต้มยำหม้อไฟ ตังเหนือเปิ้นฮ้องต้มยำนะครับ ต้มยำไก่ ต้มยำกบ ตังภาคกลางก็เนี่ยให้มันยังนะครับ ต้มยำนะครับ มา ผักลงได้ละไอ้
เสียดายมันใส่หมดนะ
เออ ปิดแก๊สทันทีครับ
ต้ม
สุดยอดแห่งเมนูเลยครับ เมนูแห่งปี เออ
กินพร้อมกันมั้ย โอ้โห
<laughs> มา หม้อไฟมา เหมือนเราคนป่วยนั่นแหละเนาะ
เออ ได้ใครทาน
เป็นอย่างเดียวเขาใส่มันลุ้น นี่มันจะฮ้อน เอาจะได้ดี นี่
ใส่คือเก่า
โอ้โห สุดยอด เสียดายนะ คนน้อยเนาะ อย่างก้อยกิน ยังใส่ท่าเขา เพื่อเซียนชัยเมื่อกี้โทรหานะครับ เพื่อจะโพสต์มานะครับ
กินที่ไส้ฮะ
กินที่ไส้ท่าเอา เออ เอาละ เอาใส่น้ำอย่างเดียวก่อน
เอาก่อนบ่
ฮะ เออ อ่ะ ฮ้อน <laughs> ฮ้อนกับบอกใจ
เออ เดี๋ยวอาตักทีนี้
เออ อ่ะ เติมน้ำให้หน่อย ว่า 300 เนี่ยมาขายนะครับ หม้อนี่ เติมถ่านแล้วครับ รับรอง โอเคก่อน มานบัดตัวหม้อนี่ ของดีๆ ล้ำๆ นั่น เอาละ สุดยอด มา นี่ก่อน ต่าง ต้มขนาด ไอ้วันนี้ ของดีของล้ำนี่ของบ่มานี่เนาะ
เจโลตักมานี่ ขาตุ้ยนี่ สุกหน่อย
จะถ่านะปากมันใหญ่ไปหน่อยนะครับ
ระยะวัน
เอาหม้อใหญ่มันบ่มีเนาะ มือก้อนล้วนๆ นะ
อีเลยบ่
อันกะ อันกะ
ได้ ได้
ฮะ
ขามันเปื่อยล่ำ
คะ
ใส่อีเลย
เออ
ว้า สุดยอด
โอ้ยเนาะ อุ้ย ก็ขี้เกียจขี้งอนไปปุ้นนี่ละ
โอ้ สุดยอด
เนาะ กับข้าวอุ่นๆ นะครับ เหมาะแหละ
ปากนี่เนาะ
ลองบอกกำเถอะ ไม่รู้สองคนแกจะไปได้จิ้มกัน เดี๋ยวสมัยจะบอกกันได้ออกกล้องนะครับ
สุดยอด
มา เอ้ย ต่างแตะ นี่เป็นช่วงข้างมันนะครับ ข้างมัน ใจ ว่ายำไก่กันล้ำขนาดนะครับ เปื่อย หนูตั๋วกำลังดีเนาะ แล้วแต่หน้าเนี่ยเขาจะอย่างมันเนี้ย อย่างเอี้ยนะครับ แต่เขาจะมาต้มยำ เขาจะเอามาจิ้มน้ำพริกข่านะครับ นะครับ มันหอมกลิ่นไฟเลยเนาะ เวลาเขาไปย่าง มันต้มยำอีกนะครับ มาล้ำค้นป่วยก่อน สุดยอดครับ เนาะ แต๊ๆ แล้วครับ อ่ะ จะนั่งกินไปกันนะครับ รอเผื่อมีเซียนไซเขาพดมานะครับ ที่โทรหากันละนะครับ โอเคครับ กินหม้อไฟนี่ก็ดีไปอย่างนะครับ เติมได้เรื่อยๆ เนาะ มันจะได้ฮ้อนตลอดนะครับ อากาศมันเย็นนะครับ อากาศมันหนาว มันเย็นเร็วนะครับ น้ำซุป น้ำแกงนี่นะครับ <laughs> นั่งด้วยกันสองคนวันนี้ รู้สึกจะเงียบเหงาหน่อยนะครับ แต่ก็ล้ำนะครับเนอะเมนูนี่นะครับใคร ที่ไม่ชอบกินหนูก็ลองเอาเนื้อวัวนะครับ เอาไปย่างก่อนแล้วก็เอามาต้มยำแบบนี้นะครับ มันจะล้ำนะครับ เจ้าของสวนกับไปธุระเนาะมันเป็นอย่างนะครับ ใช่ว่าล้ำ กินอุ่นๆร้อนๆตลอด แล้วก็ หอมเครื่องหอมอย่างนะครับสุดยอดละ
แปดก็ สุดยอด
<laughs> ไฟมันส่องลงมามันจะมีแสงหน่อยเป็นอย่างนะครับ
เหมาะ สุดนี่
แต่แน่คอยติดตามถ้ามีหนูตัวใหญ่ๆหน่อย เขาจะมาเนี้ย ย่างอย่างนี้นะครับย่างแล้วก็มาต้มแล้วก็มาจิ้มน้ำพริกข่าหรือห้องบ้านเขาก็ห้องต้มเค็มเนาะ ต้มเค็มถ้าเป็นเนื้อเป็นอย่างกันเนี่ย จิ้นแห้งจิ้นแห้งก็ได้นะครับจิ้นแห้งก็เอาไปย่างก่อนนะครับแล้วมาเนี้ย ยำแบบนี้สุดยอดนะครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ผู้กองเนาะ
ครับผม
โอ้ขอบคุณเจ้าของสวนเด้อเลยถ้าไปละกันเหียเนาะ <laughs> พอดีแกมีธุระนะครับ
มีธุระ
อุดดีก็ ไปช่วงนี้แกกรีดยางเนาะ
กรีดยาง
ครับ เป็นไซว่าจะมากับมากันอุ้ยกับงอนหมดละครับ SB SG หมดละ <laughs> ก็เป็นอย่างนะครับ ช่องนี้ก็ทำ สูตรอาหารตั้งเหนือเขานี่ก็ FC ได้พอบางคนบางท่านอาจจะบ่เคยทำนะครับบ่เคยเนี้ย แล้วก็ ช่องนี้ก็ไม่ได้แข่งกับใครนะครับคนอื่นมันดังกันไปหมดละเหลือของทีมงานเขาเนี่ยเนาะ
แม่น
เงินก็ได้บันนักแต่ใดนะครับก็หมกซื้อกับข้าวมาทำกินกันเพื่อแนะนำสูตรอาหารนะครับ มันก็หลากหลายเนาะ บางจังหวัดนะครับในภาคเหนือเหมือนกันแต่ว่าบางจังหวัดมันก็ต่างกันไป
แม่น
ครับโอเคนะครับขอบคุณแฟนคลับนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจชีวิตของนกกับทีมงานของนั้นนะขอบคุณนะครับขอบคุณข้อความทางเฟซทางไลน์นะครับทักทายกันมาทุกวันทุกวันนะครับก็บ่เคยจะใกล้บ่เคยจะเบื่อ ทักทายกันตลอดนะครับบางครั้งบางทีตอนแมลงมาก็บ่ได้ตอบ <coughs> เฟซพ่องไลน์พ่อง หรือไม่ได้รับสายก็ขอสมาอภัยเพราะว่าเขากำลังทำคลิปกันอยู่เนาะ เดี๋ยวเตือนหน้าปลาตั้งนอก สถานที่ห้องนะครับ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีอย่างแนะนำผมก็คอยติดตามครับใครชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดระฆังกันด้วยนะครับ มันจะอัปเดตตลอดเนาะแต่คลิปมันน้อยนะครับยอมรับว่าน้อยเพราะว่างานมันหนักนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับ